สวัสดีค่ะทุกคนเรามา พบกันอีกแล้วนะคะ เราจะถ่ายกันดู นี่เรามาเปิดกันเลยไอ้อันนี้อันนี้เราเป็น
นั่งดีดี
เราอะเป็นอะเราเอาไว้ของเล่นแล้วนะคะ มีของเล่นหลายๆอย่างเลยนะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะเราก็จะต่อให้ดูนะคะ กระดาษ อันนี้คือกระดาษเล็กเอาไว้ให้วาดรูป กระดาษใหญ่ก็เอาไว้ให้รูป แล้วก็นี่ เดี๋ยวเราก็จะทำกันเลยนะคะเริ่มแรกสีเขียวก่อน แล้วก็จะใส่กันเลยนะคะ ใส่สีเขียวนี่ยากมากโอ้โห ใส่คือมันต้องใส่รูพร้อมกันนะคะแต่เราใส่รูไม่พร้อมกันใช่ไหมเราก็ไม่ใช่ เราก็ต้องใส่รูพร้อมกันใช่ไหม อืม อันที่สองก็ทำแบบนี้นะคะทุกคน ใส่เข้าไป ทุกคนอัลบั้มมันรับไม่ได้นะคะถ้าเกิดถ่ายนาน อัลบั้มมันจะเสียมันถ่ายไม่ได้นะ คนอย่าไปถ่ายนานเลยนะคะ อืมอัลบั้มของเรารับไม่ได้แล้วเราก็ถ่ายเครื่องตามไปเลยนะคะจะลง channel นะคะ นี่ค่ะ เราจะมาทำอ่า อืมอืม แม่ดูอยู่แม่ดูอยู่ แน่ วิตำนานอัก ขึ้นเจ้าวันนั้นในใจให้โลกของ น้ำสอนน้ำสอนไปจังหวะจังใจจริงเฮ้ย นี่นะคะทุกคนแล้วก็แล้วก็ นี่นะคะนี่คือเงินนะคะทุกคน เราก็จะ มาทำกันกัน เฮ้ยทุกคนเขามีการมาให้ด้วยนะคะ นี่นะคะเราจะ เราเอามาจากจีนเลยนะอันนี้เนี่ย เราซื้อมาจากจีนนะคะพวกนี้ซื้อมาจากจีนหมดเลยนะคะจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเดี๋ยวนะคะ นี่นะคะของจีนเต็มเลย นี่พวกนี้ก็ของจีนนะคะนี่ก็ของจีนแต่เราไม่ใช่คนจีนเราซื้อมาจากคนจีนนะคะ นี่ คนงงอ่ะไม่ใช่คนจีนแต่แต่ไปซื้อคนจีนเฉยแล้วจะงงทำไมเหรอคะฉันไปญี่ปุ่นมาไปญี่ปุ่นนี่สนุกมากเลยนะคะทุกคนไม่เคยไปหรอ ถามก่อน รู้ไหมฉันรู้ไหม ทุกคนก็ดูฉันนั่นแหละ เดี๋ยวให้ดูแบบพิงอุ้ย อุ้ยกล่องดินสอ ลาย อะไร เราก็จะโดดไปแล้วทุกคน ตัดงบมาทำไม โอเค เจ้าแม่เมาอย่างแม่ผู้เฒ่าโอเค เราก็จะเอาออกกันนะคะ ยังไม่ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะดูให้ดูนะคะแต่ฉันจะไม่ถ่ายนอนนะคะฉันใส่แบบเดียวแต่นี่แบบเดียวมาก เราอะเราก็จะเอาใบไปพิงมาให้ดูนะคะแต่ มันเป็นรองเท้าเราเองนะคะแต่มันเหมือนเบคคิงมากอันนี้ที่แท้เราซื้อรองเท้ามาจากจีนนะคะ นี่แม่ เดี๋ยวให้ตู้ตู้ที่เราใส่ของเล่นกันนะคะ นะคะตู้ที่ใส่ของเล่นอันนี้คือที่ใส่แห้งไงคะให้มันแห้งอันนี้เราเอาใส่จริงๆนะมันแห้งเร็วมากเนี่ยนะคะทุกคน แต่นี่คนน้องหมี น้องหมีเคยไปงานปาร์ตี้กับเรานะคะตาจอย นี่ฉันฉันฉันจะเป็นจะเป็นตลูกเคย ทัน มันโคตรสวย เธออยากเป็นเธออยากลูกเคยเธออยากจะเป็น ลูกเคยอยากเป็นเคยเจ้าแม่ นี่ผู้เฒ่าโอเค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  สำหรับทีมนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ไม่อย่าลืมไปเรามีดอกไม้ด้วยบ๊ายบาย